สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ใส่เสื้องามแท้เสื้อมาแล้ว
เสื้อพี่น้องเสื้อ อย่าทิ้งกูกูแก่แล้วอยู่ที่ไหน
<coughs> อยู่ข้างหน้าแหละ
โอ้
เสื้องามๆพี่น้องผ้าดีอยู่
แม่ติ๋ม
แจกฟรีเด้ออันนี้บ่ได้ขาย
ผู้ บ่ ผู้ใดบ่ได้ก็อย่าเสียใจสั่งมาลองเบิ่งว่าเนื้อผ้ามันเป็นจั่งใดมันโอเคบ่
แม่น
สั่งมาแล้วมันโอเคสั่งมาซะก่อนนั่นผู้บ่ได้ก็ใจเย็นๆซะก่อน
อืม หันหลังหน่อยดิ
นี่ไง
นี่แม่พญาขาเดาติ๋มกุสุมา
นี่คือข้างหลัง
เออ มื้อนี้เฮามานอนมาแวะร้อยเอ็ดเพราะว่าให้ส่งของมานี่
แม่น
อยู่อำเภอจตุพี่น้อง บ้านแม่ฮักที่เคยมาน่ะ
ราคาที่นอน
สวยเด้อเสื้อไหมมันก็น่ะ เออเออเออ
รูปงามค่ะ รูปสวยมาก
นี่ มีคำข้างหน้า อย่าทิ้งกูกูแก่แล้ว
นี่เด้เจ้าก็แย่งของเจ้าตัวเออ
เอาบ่ ว่าในกระจกมันยานว่าเห็นละ
มึงสิแย่งให้ มึงสิแย่งให้
พรีเซนเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์เหรอ
พรีเซนเตอร์นี่ไง นี่ไง
นะสวยไหม
อย่าทิ้งกูกูแก่แล้วนี่ไง
ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องผู้เฒ่า
ติ๋มกุสุมานี่ไง
สวยๆเลย
อันนี้คือข้างหลัง
นี่ข้างหลัง
ข้างหลังก็แม่พญาขาเด้าขาเด้าว่าแม่นข่อยเด้าเด้ลูกลูกเด้า ตึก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  เออ ตื่นแล้ว
ผู้ใดอยากได้ก็มาหลังเวทีเด้อพี่น้องคันสิให้ส่งให้มันบ่มีเวลาไปส่งแม่จ้ะ
มันยากเนาะ
แม่น
แต่ว่ารอบหน้าคือเฮ็ดหลายแน่นอนเลยเพราะว่าสั่งมาลองเบิ่งซิ
รอบนี้เห็นมันบ่หลาย 50ตัว
มี50 ตัว
แจกแต่คนใกล้ชิดก็สิหมดแล้วมั้งเนี่ย
แม่แหม่มน้อง
แต่ว่าเหลือไว้แจกให้ FC อยู่เลือกไว้อยู่ประมาณสัก20ตัว แบบว่า FC ที่เขามาหาหลังเวที รอบนี้แล้วก็เฮ็ดแค่ฟรีใส่มา เฮ็ดแต่ตัวน้อยๆมาให้แม่ติ๋มกับอันคนน้อยกับน้องฮักแพงเพราะว่าใส่เดียวกัน
ตัวน้อยมีจักตัวก็ห้าตัว
มี 5 ตัวเออทำมา 5 ตัว
ห้าตัวก็สิให้เพิ่นจักสองตัวอยู่ดอกของแม่เอาไว้สาม
นั่นแหละ
ของแม่สามตัว
ของแม่ก็ไว้2เพราะว่าเอาไว้ให้พี่นิดด้วยตัวหนึ่ง
อ๋อบ่เออโอเค เอาไปให้เสี่ยวนำเจ้าของกระเป๋า กระเป๋าใกล้สิขาดเลยนะจ้า อยากได้ไหม
บางคนพี่น้องบางคนทักมาว่าซื้อตัวจักบาทจักบาทก็สิซื้อเพิ่นว่าโอ้บ่ได้เฮ็ดขายจ้าพี่น้องเฮ็ดแจกใจก็อยากให้ซุคนหมดแหล้วแต่ทุนทรัพย์มั้นบ่ได้มีหลาย
โอ ทุนทรัพย์ไม่มีเยอะเดี๋ยวทุนทรัพย์เยอะก่อน
จ้ะ
มาลองเบิ่ง ลองเบิ่งมันก็งามเนี่ยเนื้อผ้ามันก็ดีอยู่มันก็โอเคอยู่
เดี๋ยวให้ YouTube ได้เดือนละหลายๆบาทก่อน <laughs> จังสิเฮ็ดหลายๆนี่นะ
อันนี้คือข้างหลัง
เฮ็ดเซิร์ฟๆนี่สวยเด้อข่อยเด้อเป็นผู้เลือกสี แต่
แต่ว่ามันอันภาพมันตัดกันดีดีว่ะ
เออสีขาวชุดขาว
ชุดสีขาว
คันแม่นเอาชุดแดงก็บ่ขึ้น
แดงก็บ่ขึ้นแล้วเนาะมันสีแดง
เก็บของเราจะเดินทางกันสิไปฮอดพุ่นประมาณจะ6:30
เก็บของก่อน
6:30กับบ่ทันค่ำดอก เดี๋ยวคนหน่อยก็สิทักมาหาแม่ <laughs> แม่มาไปจ้า
เพิ่นสิเข้ามาเรียนมื้อนี้ก็สิเขียนก่อนนั้นให้มันได้
อากอายลายตายก็สร้าง
หากอะไรแต่ก็สร้างใกล้แล้วมื้อวานข้ากินนั่นหมูกระทะก็เลยบ่ได้ ข้าลูกกันห้อง มาบ้านแม่ฮักบ้านเมืองหง ที่แรกคิดว่าสิแวะเอาเสื้อแล้วก็สิล่วงไปเลย
ก็เลยนอน
เพราะว่าก็ย้านคนขับง่วงเนาะก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนถึงแม่เราก็อยากให้นอนนำเราเราบ่เห็นโดนแล้วเราคิดฮอด
<laughs>
ส่ำว่าแม่คนที่สองแหละเราก็คิดฮอดลูก ก็ฝากไว้ให้แม่ฝากไว้ให้อ้ายให้น้องภูมิ น้องภูมิ
พี่หนุ่ม
พี่หนุ่ม
พี่ซาร่าพี่พรแล้วก็แฟนพี่พร
พี่พรแล้วก็แฟนเรา แล้วก็หลานพี่อ้วน
ผ้าดีอยู่
พี่อ้วนนุ่งบ่ได้จ้อยเนาะ
พี่วันใส่บ่ได้
ใช่บ่ได้
บ่ได้สั่งพวกใส่แบบ
ของพี่อ้วนต้อง XXL
XXL หรือ 2XL 3XL อะไรอย่างงี้มาไง
สำหรับคนที่ไม่ได้ก็โอ้
ที่สั่งนี่สั่งมาเบิ่งเนื้อผ้าซื่อๆเด้
ไม่เป็น สั่งมาเบิ่งเนื้อผ้าซื้อ 50ตัวเนาะ
แม่น เดี๋ยวไอ้คดีสิ้นสุดพี่น้อง คดีเกรียนคีย์บอร์ดสิ้นสุดข้อยสิเฮ็ดแจก300โตเลย
<laughs>
มาเอาเลยอยู่หลังเวทีจั่งซี้มาเลยผู้ใดมาก็แจกแจกแจกไปเลยเอาไปใส่เล่นใส่นั่นนำบ้านพี่น้องใส่ออกกำลังกายก็ได้มันเขาเรียกว่าเป็นผ้าอะไรนะผ้าไมโคร
ผ่านแล้ว
ผ้าคือเขาเจ้าปั่นจักรยานออกกำลังกายนี่ไหม ที่จงไว้ให้แม่แหม่มน้องบัวลำพูจักโตอยู่ดอกเรามักใส่ออกกำลังกายแม่คนที่เขามาหาเฮามื้อนะ
แล้วว่าเอาไปแล้วตัวหนึ่งแล้วว่าก็ใส่ได้อยู่มั้ง
ใส่ได้ใส่นี่แหละฟรีไซส์
พี่ใส่
ไปเอาผ้าเก็บ
ไปค่ะ
ปิดฝาได้ไหมนั่นน่ะ
ได้
เสียงามสีงามไหม แม่พญาขาเดาติ๋มกุสุมาเขาเจ้าออกแบบดีนะ ตกตัวละ79 บาทเลยพี่น้อง แต่เสื้อนี่เฉพาะเสื้อนี่59 บาท พิมพ์ด้านละ10 บาทแล้วมันพิมพ์น่ะมันพิมพ์ใส่เนื้อผ้าเลยนะ แม่นจะเอาไปปั้นไปซักปานใดก็บ่มีแตกบ่มีลอกมันบ่ได้เป็นแบบสติกเกอร์นะ มันติดเนื้อผ้าเลย <coughs> แล้วก็ที่จงไว้ให้ไทยอุดรนำอยู่ <laughs> จริงๆอยากเฮ็ดเสื้อแบบใส่เล่นสงกรานต์ก็สิดีเนาะ ไปค่ะวันนี้ลืมอะไรไหม เดี๋ยววันที่31เล่นอยู่ศรีสมเด็จใกล้บ้านก็สิได้แวะมาอีก
โอ้ยบ่ได้บ่ได้เสือโอ้ยรถก็ไม่ค่ะว่า
รถเอี่ยมอ่องเลยพุ่นน่ะ <laughs> ผู้เซ็ตรถให้
เยี่ยมเลย มันที่ใส่
เดี๋ยวรอบหน้าทำให้ตัวใหญ่
เอาไปลอง
เอาดิแม่เราห่อแล้วกินให้แล้วเด้ รถก็จะแม่นคันหน่อยบางในอายัด
นี่
โอ้ยเต็มหมด
เราอันนี้ให้อีกนะ
ข้างหลังก็เต็มเด้
อยู่หน้ารถนี่ไหมเราเอาปกติ
โอ้บักละมุด
เออ
แม่เอาบักละมุดหน่อยบ้างเห็นไหม
ไหนเอานี่
แม่น
ก็อยู่ใส่แล้ววันนี้ แม่
เดี๋ยว โอ้ยว่าสิใส่เกิบผ้าใบ ว่าสิใส่เกิบผ้าใบแต่ว่า
ถุงแกงแตก
ฮะ
เบี้ยนนี้แล้วก็ถุงแกงอ่ะ
ถุงแกงบ่ เอาไว้แล้วเอาไว้ทั้งใต้นี่แหละ อ๋อนี่ไงรองเท้าเนาะ ใส่รองเท้าใส่เกิบโบกกันมาเนี่ย นี่รองเท้าบูท
ถ่ายรูปให้มา อยู่หลังรถไปถ่ายรูปให้เสียแรง
หวานดีบ่ไทยต้น
เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน บักละมุดบักละมุดบ้านหวานดี บักละมุดอยู่ต้น ฝากถือกล้องหน่อยใส่รองเท้าก่อน
เอา บังแขน
อ้าวที่ผมใส่ว่า
อันนี้ก็เป็นอ้ายฮักแม่ติ๋มเนาะ
อันนั้นใส่หยัง
ใส่นี่
นี่ล่ะมาแวะบ้านเมืองหงนี่ล่ะก็มาหาอีแม่นี่ นี่แม่ข่อยพูดนะพี่เซนเตอร์เว้ยใส่ไปฮอดใส่แล้วก็เสีย
ใส่ไป แถวนี้ละ
เป็นอ่างคนอยู่พุ่นเลย
พูดนะมีลูกสาวเป็นหมอลำพี่น้อง
หน้าวัดจะมาฮอดท้ายวัดพุ่นละ
แย่งกล้องเอาแล้ว
อันแม่เอาสิไปใส่หยังน่ะมาให้
ใส่
พูดนะ
ก้อนนี้ยังแหละแม่ยำแตกเอาใส่ไว้เอาใส่ไว้
น้ำแตกว่ะ
ยานี้ยังผักเอิ้นน่ะ
จักแตงหยังให้แดง
เอาไว้ถุงแกงไม่บ่
บ่ยัง ถ้าเผื่อยังผัก
กับเขาไปกินกับคนหน่อยกับแม่แหม่ม
กินแล้วใส่ถุงนั้นกิน
กับ กลุ่มนั่นล่ะกลุ่มแม่แหม่มเนาะ มีหยังแหน่ล่ะห่อให้
ใส่หมดแดงพร้อม
อันสำคัญฮอดแต่บ่ได้
มดแดง
ปลาคอใหญ่นั่นเด้
อันใด
เอาคนยังต้มใส่ผักติ้ว
มีแต่ไปแห่แหมกลับมาจากแห่ยังมาสิมาต้มมันนะ
พาไปแห่พระเวทเขาเมือง
ข่อยบ่ฮู้แหมคันฮู้ข่อยก็ต้มไปให้ตัว อ๋อขัวแตะกิริดแล้ว
ว่าไร เออ
ปลาของ
บ่
ต้ม
แต่สั่ง
เป็นหยัง
ปลาคอใส่ผักติ้วเดี๋ยววันที่31ยังกิน
แต่สั่งการละไป
เออยังกินไหมแต่ไข่มดแดงกับขัวแมงกิลีด
ข่อยก็บ่ฮู้เนาะ
บ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวไข่มดแดงกับนั่นละ
เอาขัวแมงกิลีดกับแกงอัน
ยังขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก
เออให้พ่อแหลมตัวหนึ่งเด้อ
แม่นแบ่งแบ่ง
พ่อแหลม
ไปฝากแม่แหม่มน้ำ
สวยจ้ะล่ะ สวยเจียงเย็บบ่ได้ใส่
เดี๋ยวใจเย็น
คนอวดนี่แหละ
บักอ้ายบ่ได้จ้อย
อันนี้
พี่หนุ่มเราก็สิใส่ได้อยู่ล่ะวะ
ไป
ได้
พี่หนุ่ม
ได้ได้เด้อ
ได้
เราบ่อ้วนแหม
เขาบ่มักใส่เสื้อตัวนี้ เขามักใส่เอารองเท้าหนู
บ่แม่นรองเท้าหนูนี่รองเท้าหนูใส่รองเท้าอีแม่เด้อมื้อเช้า
นี่ป้าอ้วน
เขาบอกว่าออกไม่นี่น่ะ
ดาวใหม่ดาวใหม่
เขาบอกออกไม่นี่เจ็บอ่ะนะ
เพิ่นน่ะ
ไปเบิ่งอันทุบประตูออกนอนพุ่นแห
แม่ติ๋มมาแม่ติ๋มก็มาพักอยู่นี่มากินข้าวแม่ก็ดีค่ะ
มาเลยไผมาก็ต้อนรับเบิดนี่ล่ะ
ไผมาก็ต้อนรับจ้ะ
เออ
บ้านเมืองหงส์
เออว่าจะมา
อำเภอจตุ เนาะ
เออ
ขอบคุณในทุกกำลังใจเอา
มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย
คนเฮ้ย
เพราะมันของเราเดี๋ยวนี้หลายปีแล้วเป็น10 ปีแล้ว
10 กว่าปีตั้งแต่สมัยแม่ล่ำอยู่แม่ติ๋มล่ำอยู่
เออ10 กว่าปีแล้ว
เอียงลงไปเอียงลง
ประถม บันเทิงศิลป์
10 กว่าปีแล้ว
เอียงเอียงเอียง
บ่แม่นเอียงลักษณะนี้เออเอียงลักษณะนี้
แต่ว่าลูกสาวกับแม่เฒ่าอะไรๆกันแล้ว เออบ่ติดดอกบ่ติดคิดว่ากันยังบ่ติด
เออ
เออ โอเคบ่ติด
เออ
พี่หนุ่ม
เอียงลักษณะนี้ว่าติด
น้องพุ่มอันลูกอันแม่ก็มีสองคนเนาะพี่หนุ่มจะเกิดก่อนแม่ติ๋มปีหนึ่งลูกเรา น้องพุ่มนี่ก็สิน้อง แม่ติ๋มอยู่ จักปีป่ะ น้องพุ่มจักปีแม่
18 19
28 29
48 49
น้องพุ่มน่ะ
อ่อนก็เจ้า2 ปี 3 ปีนี่ละ 2 ปี
โอ้ อาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหยังแม่
ฮะ
ติ๋มหยังเอาขันจำหน่อยกุสุมาหยัง
ลำ กุสุมาลำเพลิน
ออฟ
Official
โอ้ เก่งแต่ว่า เรายังจำได้เฉยเอาขอบคุณค่ะ
สมองบ่ปานใด
<laughs>